เช้าวันหนึ่งทุกคนในบ้านถูกปลุกด้วยเสียงร้องไห้ของสาวน้อย ไม่ ถักเสื้อถักเสื้อถักเสื้อ นี่เสียงอะไรนะใครกำลังร้องไห้กัน มันใช่เสียงหลานสาวของฉันหรือเปล่านะ ย่าต้องขอไปดูซะหน่อย เสียงโหยหวนอะไรแต่เช้ากัน โอ้ฉันคิดว่าน้องสาวกำลังร้องไห้ เราต้องไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อเกือบจะเสร็จแล้ว อะไรนะเสียงเด็กร้องไห้เหรอ บางทีเราอาจจะหิวก็ได้ เชฟต้องไปช่วยแน่นอน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสาวน้อยของเรากัน โอ้ เธอกำลังหิว งั้นมาทำอะไรให้เธอกินกันเถอะ และทุกคนมีหน้าที่ทำอาหารให้เธอ แล้วเธออยากกินอะไรล่ะ เธออยากกินเฟรนช์ฟรายสบายมาก ย่าทำได้ทุกอย่าง ฉันรู้วิธีทำ น่าจะต้องใส่น้ำมัน และฉันจะใส่เยอะๆ มันจะได้เร็วขึ้นและอร่อยขึ้น และเพื่อให้แน่ใจว่าจะทอดออกมาได้สวยงาม ฉันจะใส่น้ำมันให้เต็มกระทะ จากนั้นก็เปิดเตา และมาเริ่มกัน ฉันจะใส่มันฝรั่งทั้งแพ็คเลย เพราะว่าไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับเฟรนช์ฟราย หลานรักเธอกำลังทำอะไรนะโอ๊ย มันกำลังไหม้ เราต้องช่วยกันดับไฟ เอาไม่นะ ไม่ มันออกมาไม่เห็นเหมือนใน YouTube เลย หลานเกือบจะทำไฟไหม้ทั้งครัวเลย และพวกเราด้วย มาเรียนจากย่าดีกว่า งั้นย่าจะแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เปิดเตา จากนั้นก็ใส่มันฝรั่งลงไป และมันจะออกมาสวยงาม และย่าจะตักออกมาใส่บนจาน
What?
โอ้ออกมาดูดีจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อหลานสาวของฉัน ที่เหลือก็แค่ใส่ซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุด หลานสาวของฉันต้องชอบแน่ๆ ในจานนี้มีแคลอรี่เท่าไหร่กันนะ ฉันแสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง เราต้องซับน้ำมันออก จากนั้นก็ห่อด้วยเบคอน ทำเป็นแบบนี้แล้วก็โรล แบบนี้เลย จากนั้นก็เพิ่มแยมแคนเบอรี่ gluten free จากดูเออร์แบบนี้ แล้วก็แต่งหน้าด้วยโรสแมรี่ ผลงานชิ้นเยี่ยมพร้อมแล้ว
Bingo!
ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น มาร์ชเมลโล่กล้วย มันมีหน้าตาคล้ายๆกับเฟรนช์ฟราย แต่ถ้าเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ของเฮอร์ชี่ลงไป มันจะออกมาดูเหมือนซอสมะเขือเทศ แต่รสชาติมันหวานอร่อยมาก นี่แหละสิ่งที่น้องสาวของฉันต้องการ
Oh.
ในที่สุดทุกจานก็พร้อมแล้ว และสาวน้อยก็พร้อมเช่นกัน จานของคุณย่าดึงดูดใจของเธอได้เป็นจานแรก คลาสสิกเฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศมันดูน่าอร่อยมาก สาวน้อยชอบใจสุดๆ สงสัยจังว่าเธอจะชอบจานที่ไม่ธรรมดานี้ไหม เชฟใช้วัตถุดิบพิเศษในจาน แต่ดูเหมือนจะไม่ถูกใจนัก และนั่นก็เป็นของขวัญจากพี่สาว มันดูเหมือนมันฝรั่งกับซอสมะเขือเทศ แต่นี่ ใช่ มันคือมาร์ชเมลโล่หวานๆและซอสสตรอเบอรี่ จุ่มและกิน และตอนนี้ก็เหลือแค่เลือกผู้ชนะ และจานที่ชนะก็คือของคุณย่า เย้ ฉันชนะ โอ้ย คอเคล็ด และตอนนี้สาวน้อยอยากได้อะไรอีกล่ะ โอ้เธออยากกินซูชิ มันคืออะไรนะ ย่าไม่รู้วิธีทำมันหรอก ทำให้ย่าดูหน่อยสิ ก่อนอื่นต้องต้มข้าวด้วยวิธีพิเศษ ย่าจะลองดู ย่ารู้วิธีหุงข้าว ซูชิกับสาหร่ายเยยๆฉันขอทำของหวานแบบเดิมดีกว่า หรือทั้งหวานและทั้งเปรี้ยว มาทำก้อนที่หวานและเปรี้ยวกัน ใช้วิปครีมแทนซอส จากนั้นก็ห่อด้วยเยลลี่ลูกตาลและเยลลี่แผ่น มันออกมาทั้งใหญ่ทั้งมีสีสันสดใส พวกเธอเคยเห็นซูชิแบบนี้ไหม นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ต้องเอาสาหร่ายโนริออกมา และตัดครึ่ง มันแห้งมากและก็แตกด้วย เธอตัดได้ยังไง เพราะว่าฉันคือมือโปรยังไงล่ะคุณย่า ฉันจะหั่นปลาให้เป็นสไลด์ที่สวยงาม ใส่ข้าวลงไปบนที่ม้วน ใส่สาหร่าย แล้วก็ม้วนแบบนี้ แต่งหน้าด้วยปลา ตัดเป็นชิ้นๆ และเรียบร้อย เป็นคลาสสิกฟิลาเดลเฟียโรลกินกับขิงและวาซาบิ ย่าทำแบบนั้นไม่ได้ มันออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
Bingo!
แต่ย่ามีความคิดดีๆแล้ว ย่าจะหั่นแตงกวาเป็นชิ้นๆ เอาไส้ออกและใส่ข้าวเข้าไปแบบนี้ เยี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สาวน้อยจะลอง มันเริ่มด้วยจานนี้ ซูชิจากเชฟสวยงามมากและรสชาติก็อร่อยเวอร์ นี่เป็นซูชิที่ใหญ่และสีสันสวยงามมาก และยังอร่อยสุดๆ อร่อยมากจนเธอเลือกให้จานนี้เป็นผู้ชนะไปเลย ครั้งนี้จานหวานๆจากพี่สาวอร่อยแซงหน้าทุกคนไปเลย โอ้หลานยังไม่ทานของฉันเลย นี่คุณย่าตื่นค่ะ หลานสาวอยากกินอะไรอร่อยๆอีกแล้ว เธออยากได้น้ำช็อกโกแลตเป็นของหวาน นี่คือของโปรดฉันเลย ก่อนอื่นเราต้องการน้ำแข็ง จากนั้นก็เทซอสช็อกโกแลตลงไปในแก้ว และฉันจะทำครีมนมด้วยเครื่องปั่น มันจะออกมานุ่มนิ่มแบบนี้เลย โทษทีค่ะคุณย่า แต่ย่านั่งใกล้เกินไปนะ ซองอะไรอยู่ในมือคุณย่าน่ะ ดูเหมือนจะเป็นกาแฟ 3 in 1 หรือเปล่า นี่ย่ากำลังจะทำให้หลานกินจริงๆเหรอ ใช่ แต่ดูเหมือนย่าจะชอบเองมากกว่า ตอนนี้ก็เพิ่มวิปครีม ฉันทำน้ำแบบนี้ให้ตัวเองบ่อยๆเลย และก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองด้วย จากนั้นก็โรยผงโอริโอ ใส่คุกกี้ น้ำหวานแบบนี้ควรดื่มด้วยหลอด เสร็จแล้วเป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคที่สมบูรณ์แบบ ใครเขาทำแบบนั้นกัน สยองสุดๆเลย ฉันเคยทำกาแฟหวานๆหลายครั้งแล้ว ฉันต้องการเมล็ดกาแฟสดๆ ตวงให้เป๊ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องทำกาแฟ มันจะออกมาเยี่ยมสุดๆ เทลงไปในแก้ว แล้วก็มาเพิ่มครีมนมกัน ฉันจะทำให้ไม่เลอะเทอะแน่นอน เพราะฉันคือมือโปร และนี่ก็คือกาแฟหน้าหิมะ เยี่ยม
Oh my.
ถึงเวลาลองเครื่องดื่มกันแล้ว มือของเธอเอื้อมไปที่แก้วที่สวยที่สุดก่อน และเป็นน้ำหวานที่อร่อยมาก แถมยังมีคุกกี้อร่อยๆอีกด้วย อร่อยสุดๆไปเลย แต่จะพูดยังไงดีกับกาแฟแก้วนี้ ย่า อยากจะวางยาพิษหลานสาวตัวเองเหรอ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะดื่มมัน
Oh.
กาแฟจากเชฟ มีกลิ่นหอมมาก แต่รสชาติก็ไม่ได้พิเศษอะไร สาวน้อยเลือกเครื่องดื่มที่สวยที่สุด ใช่แล้ว ทำได้ดีมากเลยพี่สาว เธอชนะอีกแล้ว จานต่อไปของทุกคน ขอเสียงหน่อย ก็คือวัฟเฟิล
What?
นั่นคืออะไรนะ และหนูก็รู้วิธีทำ ตอกไข่ และเพิ่มน้ำตาล ยิ่งใส่เยอะวัฟเฟิลก็ยิ่งอร่อย แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน
What?
โอ้ยตีแป้งจนเหนื่อยเลย น่าจะพอแล้วล่ะ จากนั้นก็เพิ่มแป้ง แต่ต้องใส่เยอะแค่ไหนกันนะ โอ้ย่าคะหนูขอโทษ หนูทำย่าเลยอีกแล้ว ยิ่งแป้งเยอะก็ยิ่งได้วัฟเฟิลหลายชิ้น บางทีไม่ต้องใช้แป้งเยอะขนาดนั้นก็ได้ ฉันจะเอาที่ส่วนเกินออก ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ แต่หลานต้องชอบวัฟเฟิลสูตรเก่าแก่ของย่าแน่นอน แป้งโดยออกมาสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ฉันก็เอาแป้งใส่เครื่องทำวัฟเฟิลได้ ย่าก็ทำเกือบเสร็จแล้วเหมือนกัน มันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลที่แสนอร่อย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย เราต้องกินอาหารเพื่อสุขภาพนะ เราไม่ต้องการน้ำตาลหรอก ใช้บวบดีกว่า เยี่ยม ตอนนี้เราก็ตอกไข่ลงไป ใส่แป้ง แล้วตีแป้งให้เข้ากัน อย่างรวดเร็วด้วยเครื่องปั่น ดูน่าสยองสุดๆ งั้นก็มาปิ้งวัฟเฟิลสุด healthy ของเรากันเลย พวกเขาเกือบจะเสร็จแล้ว
Yummy.
เยี่ยม ฉันจะใส่ลงในจาน ตกแต่งด้วยวิปครีม สตรอเบอรี่และเบอร์รี่ ฉันชอบหน้าตาของมันสุดๆเลย และย่าจะใช้เมเปิลไซรัป เทลงไปให้ทั่ว
Oh my god.
และเนยหนึ่งก้อน สวยงาม
My.
อ๋อวัฟเฟิลของฉันสุกพอดี สีเขียวเป็นสีของสุขภาพ แต่ยังสวยไม่พอ ฉันต้องตกแต่งด้วยสีเขียวเพิ่มลงไปนิดหน่อย น่ากินสุดๆ เธอกลับมาลดความอ้วนอีกแล้วเหรอ กินสิหลานรัก วัฟเฟิลจานนี้หน้าตาเหมือนที่เธอต้องการเลย แต่นี่มันมีอะไรอยู่ข้างใน อีเปลือกไข่ เธอต้องระวังเรื่องนี้ตอนทำอาหารนะ และสีเขียวนี่มันคืออะไรกัน ย่าโรยหน้าอีกแล้ว แต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ชิ้นเล็กๆ กลิ่นมันหอมดีนะ แต่รสชาติชวนอ้วกสุดๆ แล้ววัฟเฟิลจานนี้ล่ะ ว้าว ดูเหมือนสาวน้อยจะชอบจานนี้ และจานที่ชนะก็เป็นของคุณย่า เย้ ของย่า ย่าทำได้แล้ว โมนิก้า เธอเป็นคนแรกที่จะหมุนวงล้อ ไม่จริง ฉันไม่อยากได้กระบองเพชร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ปฏิเสธวิปครีมแน่ๆ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอได้กระบองเพชร เธอไม่มีดวงเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่โชคดีเอง และเธอต้องดีใจกับฉันด้วย มาดูกัน ฉันบอกเธอแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะตอนที่มีหลายอันแบบนี้ ฉันอยากเรียกว่ามันออกมาจากกล่อง แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ
Awesome!
ตอนนี้ฉันก็มีเค้กที่สดใสเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย และยังไม่หมดนะ และฉันสามารถทำรูปหัวใจหมากฝรั่งที่เหลือด้วย และมันทำให้เค้กของฉันสวยขึ้นไปอีก สวยงาม โมนิก้าเธอคิดว่าไง ฉันว่ามันน่ารักมากเลย ถึงเวลาลองแล้ว นี่มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันอยากลองกินเค้กแบบนี้มานานแล้ว อย่างน้อยฉันก็ขอหัวใจได้ไหม ไม่ นั่นของฉัน ฉันจะกินเอง เธออยากเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไหม
What's the matter with you?
เธอไม่ยอมแบ่งฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกโป่งของเธอหรอก เอานี่ไป เธอกล้าได้ยังไง มันเหนียวเต็มหน้าฉันไปหมดเลย หยุดหัวเราะนะ เธอเริ่มกินกระบองเพชรของเธอได้แล้ว ฉันจะกินได้ยังไง กระบองเพชรมันมีหนามเต็มไปหมดเลย ฮะ นึกออกแล้ว ถ้าเอาหนามมันออก กระบองเพชรน่าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่ที่ตัดเล็บน่าจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะสม และนี่ก็ใหญ่เกินไป ฉันว่านี่แหละเหมาะเลยที่จะตัดหนาม
What?
น่าเบื่อจัง พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ขุดอย่างเดียว ขุดกระบองเพชรลงหน้าเค้กของฉันเลย น่ารักมากเลย เอาล่ะ มันดูดีมาก น่ากินมากเลย เลิกคุยสักที ถึงเวลากินแล้ว
Okay.
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ
<laughs>
โอ้ไม่นะ มันเหมือนกำลังกินเค้กรสชาติใบไม้เลย
Okay.
น่าขยะแขยง กินให้อร่อยนะ ฉันอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันเกลียดหอยแมลงภู่ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะ และฉันได้ครีม และฉันจะบีบมันลงเค้กเดี๋ยวนี้ จะทำให้เค้กอร่อยยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้
Uh-oh! What?
ฮะซานตาคลอสมาทำอะไรที่นี่ นี่ยังไม่คริสต์มาสสักหน่อย ตลกมากเธออิจฉาฉันละสิเพราะฉันมีเค้กทั้งก้อนที่ราดด้วยวิปครีมหวาน
Awesome!
อ๋ออร่อยจัง
Yeah!
แน่นอนเป็นฉันก็คงไม่ปฏิเสธ มีเค้กเราเธออยู่เหมือนกันนะแต่เป็นเค้กหน้าหอยแมลงภู่น่ะ
Okay.
นี่มันน่าขยะแขยงมาก
Hey!
แถมยังแข็งด้วย มันทำฟันฉันหลุดเลย หลังจากนี้ฉันจะไม่แตะพวกมันอีกเลย ก็เธอไม่รู้จักวิธีกินมันต่างหาก มีใครกินเปลือกกันบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูสิมันน่ากินขนาดไหน
Really?
และนี่คือสิ่งที่เธอต้องเอาไว้บนเค้ก
Hey, you!
เหม็นสุดๆ ฉันเรียกกินมันจริงๆเหรอ แน่นอน
You gross!
ถ้าเธอว่าอย่างนั้น แต่ทำไมเราต้องทำลายเค้กอร่อยๆแบบนี้ด้วย แค่ดูฉันก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว
Gross!
และตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย ว้าวซูซี่ ฉันได้ไข่มุกเบิดบัลล่มเลยซูซี่ถอยไปนะ ฉันเป็นคนแกะหอยฉันต้องไม่ให้มันสิ เอาคืนมานะเอามาให้ฉัน และไข่มุกเป็นของฉัน เอาไม่นะ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้วฉันต้องหามันให้เจอก่อน
Oh.
ทำไมเป็นเธอล่ะฉันจะหามันมันเป็นของฉัน ไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ที่เราทั้งเลอะเค้กและก็หอย ครั้งนี้เป็นตาฉันที่จะหมุนวนล้อก่อน เออใช่ ฉันฝันถึงมันตลอดอ๋อฉันได้ marshmallow stick พวกมันจะทำให้เค้กของฉันรสชาติดีสุดๆไปเลย
Bingo!
และมันก็ยังเป็นผมเปียที่เท่ได้อีกด้วย ไม่เห็นเท่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร ชัดเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ครั้งนี้ฉันได้กล่องบะหมี่สำเร็จรูป ใช่ และเธอต้องเอามันไปตกแต่งหน้าเค้ก เธอรออะไรอยู่ล่ะ
Okay. Okay.
ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ฉันไม่เคยจับคู่อาหารแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย
Oh no!
ใช่ น่าสะอิดสะเอียนมาก เสียงระคายแก้วหูมาก เราต้องรีบอุดหูกันแล้ว ปิ๊งไอเดีย
Bingo!
ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปล่ะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นแถมกินง่ายขึ้นด้วย สวยงาม ตอนนี้ฉันก็มีมื้อกลางวันดีๆแล้ว
Woohoo!
ฉันชอบมันนะ
P.U.
งั้นในขณะที่โมนิก้ากำลังเพลิดเพลินกับเส้น ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่
Awesome!
อย่างนี้เลย สวยงามมาก
Could you please?
โมนิก้าอย่าแม้แต่จะฝัน เธอบอกว่าเธอกำลังกินมื้อกลางวันนี้ งั้นก็ไปกินสิ และฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันว่าซูซี่คงไม่โกรธถ้าฉันยืมสักอัน อย่าตะกะสิ นี่ เอาคืนฉันมานะ อ้า เธอทำอะไรลงไป ฉันเกือบหน้าฟาดพื้นแน่ แต่ก็มันเป็นมันที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย เอาละขอให้กระดาษกรรไกรใครจะได้หมุนก่อน เย้ ฉันชนะ ไม่จริง พริก โมนิก้าเธอเอาโชคร้ายมาติดฉัน แย่จริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีในรอบนี้
Oh, really?
ฉันดีใจจัง ในที่สุด ฉันก็ได้กินเค้กที่เธอไม่ต้องฝืนแล้ว
Oh no! P.U.
ฉันอยากตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้เร็วๆแล้ว
No, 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 please!
ใช่ เราต้องเอาพวกมันทั้งหมดมาไว้บนเค้ก โอ้สวยจัง
Awesome!
โอ้ฉันมีความสุขมากเลย ฉันกำลังจะกินอะไรดีๆแล้ว ไม่ซูซี่ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ฉันจะกินมันคนเดียว
Awesome!
โอ้มันดูอร่อยมาก อร่อยสุดๆ โมนิก้าเธอคิดว่าเธอจะขัดขวางฉันได้เหรอ
No.
ยายจอมตะกะ ฉันรออะไรแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กอย่างมีความสุข จะหมดแล้ว และเยลลี่ลูกตาชิ้นสุดท้าย ฉันจะกินแบบไม่ธรรมดา อ่ะ มันไม่ได้ผล แต่ฉันทำได้ มันอร่อยมากเลย ขี้ขโมย ถึงเวลาที่เธอต้องกินพริกของเธอแล้ว เอาไม่นะ แค่ดูฉันก็กลัวแล้ว หวังว่ามันจะไม่เผาเครื่องไม้ของฉันไปนะ ไม่เอานะเดี๋ยวฉันช่วย เร็วเข้า รีบตัดเค้กปีศาจของเธอได้แล้ว ก็ เป็นไงเป็นกัน อ้าวฉันกัดไปแค่คำเดียวแต่ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเลย นั่นยังไม่พอนะ เธอต้องกินให้หมด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ไฟเยอะเกินไปแล้ว ถึงเวลาช่วยซูซี่แล้ว โอ้เขายังชั่ว ขอบคุณนะโมนิก้า subscribe ช่อง BaRaDa เพราะที่นี่เธอเจอ challenge ที่ทั้งสนุก ตลกและตื่นเต้นอยู่เสมอ